สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมนะครับผมกับคุณพ่อสายชิว วันนี้ก็ คุณพ่อมาทำงานนะครับ อยู่ที่ การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ คลองเตย ดูจากสถานการณ์ที่ว่ารถเข้ารถออกนะครับเนาะวันนี้เงียบเหงามากครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดมัน ระบาดอย่างหนักนะครับในกรุงเทพ ทำให้การ ส่งออกนำเข้าสินค้ามันก็จะนะนิดนึงนะครับชะลอตัวครับ จากปกติที่คุณพ่อมาเนี่ยแบบโอ้โหรถนี่วิ่งเข้าวิ่งออกลุ่มล่ำเลยนะ เดี๋ยวนี้ครับช่วงนี้นะโอ้เงียบมากครับ ไม่รู้ว่าโควิดเนี่ยมันจะหายไปเมื่อไหร่เนาะโควิด สิบเก้า เราเนี่ย ไม่รู้จะหมดแต่หมดไปเมื่อไหร่ ภาวนาให้มันหมดเร็วๆนะครับเนาะ อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะ แต่ก็อย่างว่าทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับเนาะก็ช่วยกันกักตัวในเอ่อในเคหสถานในบ้านตัวเองเนาะก็อย่างน้อยก็สิบสี่วันอย่างที่เขาว่านะแต่ที่แน่ๆก็คือ ทำภารกิจข้างนอกเสร็จแล้วก็นะก็ต้อง อยู่แต่ในบ้านอย่าไปออกอะไรเลยนะ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อมันไปแพร่ลามไปถึงคนอื่นแล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคอ่ะมันเข้าสู่ตัวเรา ก็วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้คุณพ่ออยู่บนรถ รอเจ้าหน้าที่มารับสินค้าก่อน เงียบมากดูที่การท่าเรือ จากช่วงเมื่อกี้นี่วิ่งกันแบบอือหือรถนี่เข้าออกกันแบบว่าเล่นเลยครับวิ่งสวนมันพาเลทแต่เดี๋ยวนี้มันเงียบมากครับ ดูจากตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็รถเข้ารถออกเนาะ เงียบจริงๆเลย ภาวนาให้มันหมดเร็วๆครับไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ย ถ้าหมดก็สถานการณ์ก็น่าจะคลี่คลายแล้วก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับเนาะ ถ้าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วก็น่าจะดีครับ ช่วงนี้ใครที่เนาะมีหนี้มีผ่อนบ้านผ่อนรถโอ้โหเหนื่อยใจแทนนะ มันหนักจริงๆครับผม งานก็แทบจะไม่มีทำอยู่แล้ว จากช่วงเมื่อตะกี้เศรษฐกิจก็แย่พอตัวอยู่แล้วพอเจอโควิด สิบเก้า เข้าเนี่ยโอ้ ไปใหญ่เลยครับผม ไม่อยากจะเล่าเลยอ่ะ มันเงียบจริงๆ ดูดิครับ ปกติคุณพ่อมานี่แทบจะไม่มีที่จะจอดรถเลยนะ แบบ มันแบบมัน มันเยอะอะตู้คอนเทนเนอร์ก็เยอะ รถก็เยอะ แต่ช่วงนี้ ดูดิครับ เงียบเหงา ตายละประเทศไทย โอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เราต้องช่วยกันนะครับเนาะทุกคนเนาะ ป้องกันครับผม ป้องกันตัวเอง save ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า นี่ไปก่อนนะ เศรษฐกิจเราก็น่าจะฟื้นตัวได้ มาระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็พยุงตัวไปก่อนนะครับผม สิ่งไหนที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะครับผม ตอนนี้รัฐบาลก็สั่งให้เราอยู่ตัวในบ้านเนาะ ก็อย่างว่าแหละช่วยกันเก็บตัวในบ้านพักสักนิดนึงนะ ไม่ให้เชื้อมันกระจายฮะ รัฐบาลพยายาม ทำให้ เชื้อโควิด สิบเก้า เราเนี่ยมันหายไปโดยเร็ว ดูสิครับ รถบรรทุกแต่ละลำนะแต่ละคันนะ โอ้โหบรรทุกของเนี่ยสุดยอดเลย ตอนนี้สถานบรรยากาศอยู่ที่ท่าเรือนะครับ เงียบเหงามากครับผม เงียบเหงาจริงๆ อยากจะกลับต่างจังหวัดก็ไม่ได้ครับ อยู่ในเมืองงานก็ไม่มีจะทำครับผม ทำใจอย่างเดียวครับช่วงนี้ ถ้ากลับต่างจังหวัดมันก็ อย่างว่าไปได้เนาะ แต่เราก็ต้อง กักตัวเองก่อนนะ สิบสี่วัน แต่อยู่ที่นี่มัน มัน มันไม่มีอะไรอ่ะ จ่ายค่าบ้านค่านู่นนี่นั่นก็หมดแล้วครับผม แล้วกลับบ้านเหมือนจะดีนะ ในความคิดนะ เหมือนจะดี เหมือนจะดีแต่อย่างว่าแล้วครับ เราก็ไม่มีรายรับที่แน่นอนนะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ดีจริงตรงที่ว่าไม่มี ไม่มีค่าห้องนะ ข้าวเราก็มี ข้าวเราก็มีหุงนะ ปลาผักเราก็พอหาได้ ถ้าอยู่ในเมืองนี่ก็ต้องซื้อทุกอย่างครับผม มีแต่ข้าวสารนะที่ได้มาหุงนะนะ อืม เราจะผ่านไปด้วยกันครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ไปด้วยกัน เอาครับผมก็สู้ๆกันไปครับเราได้ก้าวมาสู่สถานการณ์ที่ ไม่ดีเอาซะเลยเนาะก็นั่นแหละครับผมสู้ๆกันไป ป้องกันตัวเองอย่างให้ดีที่สุดครับช่วงนี้ก็ออกนอกก็ล้างมือบ่อยๆครับ หน้ากากอนามัยนะสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคมั่งนะแอลกอฮอล์มั่งเจลมั่ง ต้องมีติดตัวกันมั่งนะฮะ พอเราออกไปในที่สาธารณะเราไม่รู้ว่าเราจะไป จับไปแตะโดนเชื้อโรคที่มันอาจจะปะปนมากับผู้คนก็ได้เนาะ เพราะว่ามันอันตรายมากในที่สาธารณะครับก็ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับผม ป้องกันตัวเองไว้ดีที่สุดครับผม ดูเงียบไม่เงียบดูแล้วกันไม่มีรถจะเข้าเลย แต่ก่อนเนี่ยได้ไอ้รถไอ้รถที่เขายกเอ่อยกไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นี่วิ่งกันแบบอืม ลืมล่ำเลยอะ ช่วงนี้ก็เข้าใจกันนิดนึง ครับผมก็นี่แหละเดี๋ยววันนี้เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละเราพามาดูสถานการณ์ในที่ การท่าเรือครับผม ว่ามันเงียบมากแค่ไหน ดูลานลานวางตู้คอนเทนเนอร์ ปกตินี่เต็มไปหมดแต่ช่วงนี้โอ้โห โล่งเชีย มีพื้นที่ได้ จอดรถกลับรถได้แบบสบายมากอ่ะเนี่ยแต่ก่อนฝั่งนี้นี่เต็มไปหมดครับตู้คอนเทนเนอร์ทั้งนั้นแต่ก่อนนะ